ถ้าเจ้าภาพอู้ถูกใจไปฟรีก็ได้
ไปฟรีก็ได้กะ
วงเล็บถึงวันนี้เจ้าของเป็นโสดอยู่เนอะ
อัลล่ะล่ะล่ะ
<laughs>
ก็ไปเปาะกันเถอะกะ
เซย
เออเซยให้มันเปิงกับงานวัดงานวา
ลอน วันนี้แม่โซ นอกหางดงเป็นมงคลแล้วผมขอยกมือกราบนมัสการแผ่ต้านเจ้าอาวาสขอยกมือกราบแผ่วประธานฝ่ายสงฆ์ แม่ฟังไปเถอะนั่งเก้าอี้ก่อนฟังซอก่อน
เปิดมาแต่เจ้าแล้ว
น้องเกียววันนี้แม่โซต้องการหางดง ตัวภูมิจะขอยกมือกราบนมัสการแผ่วต้านเจ้าอาวาสขอยกมือกราบไว้จูตุนจูง วัดเฮาและมีเงินวันนี้ใส่น้องใส่พี่มาสร้างบุญกุศลขอให้เป็นทรัพย์มิ่งมงคลขอให้บุญกุศลนั้นช่วยเหลือเพื่อกรรม แล้วจะจวนเอาแม่เจ้าเคน ปองสันนากินข้าวตอนกับป้ากันมานั่งในบุญเสียงอย่างก็ได้มานั่งบนแพมอยากสอป่อใจอยู่ดอยล่อแยงแคมเอาใจคนฟังกะตึงนุ่มมาตึงเท่า แม่โซที่ตำบลหนองควายเอาใจยิงใจพ่องมาควายแม่เจ้ามีการมีงานมาม่วนเงินสะเล่าตึงอนุมาตึงเท่า หลายคน วันนี้กินใหญ่ตันใหญ่บ้านเหนือบ้านใต้มาสร้างบุญกุศลขอให้เป็นทรัพย์มิ่งมงคลถึงบ้านลุ่มบ้านบนละสีบแซวเจ้าบ้านทีมงานถ้าวัดได้แม่โซผมตาแสมโตกับปุยไฟแม่ห้าม นี่แหละนอ น้อง แหละนาง ชุ่มเสียงอาจจะแหบจะแห้งช่วงนี้ควายยามนาคายามฝนนะครับ นายมอนนะเปิดมาวันนี้จะลอยอดปานอดแดดออกฝนตกกระตึงบาโฮกะไปไหน ปุยไฟกับจันแต่พ่อใจเขาจะซอเอาใจตึงนุ่มมาตึงเขา เปรียบเหมือนสายนวล ที่มันก็จะไหลตัวเฝ้า นี่แหละนอ น้องแหละนาง
โอ้เนี่ยลูกคอปุ่น
สอนเพศตัวมามาลูน
เจ้ามายังใหญ่ตาเหย
อ่ะอยู่ตางในวัดออกมาทางนอกให้เด้อ
นะ โลกมนุษย์ในยุคปัจจุบันวิกฤตการณ์เกิดขึ้นสารพัดเพราะว่ามันเป็นโลกโลกาภิวัตน์ทั้งลาดทั้งลัดฟัดกันด้านกฎหมาย
อย่างโซไม่ยิงนี่โซลวกนี่แม่
พอ
เป็นลูกอาจารย์กะ
เออเป็นหลานตู้เจ้านะ
เป็นหลานทุกเจ้า
เนอเจ้า วันนี้กับพี่น้องยิงใจ นอในว่ามันเปลี่ยนกันนักว่าหัวใจคนมันจะได้ปิวปัด กันนำฟัดบ่หูจักวัดจักวา บางห้องเหือไหลปึกซึก จนปอบะจ้างแก้ปัญหาบ่เหลือว่าปูปอยนีจากนาบ่เหลือว่าป่าปอยลาจากนา
โอ้เหตุการณ์บ้านเมืองยุคปัจจุบันนี้ มันเปลี่ยนแปลงไปนักแล้วเนอะปุยฝ้าย
เจ้าขออย่างเดียวเนอะ
พอยัง
ใจไอ้ตาอย่าไปเปลี่ยนไปตุย
อ๋อแน่นอนเปลี่ยนพอสอบ่เปลี่ยนเตื้อ
กินข้าวตอนฟังจ้อยฟังจอขอยกมือยอพี่น้องตั้งหลาย นั่งห้องก้อนบะมีบุญตึงบะได้มาปะบะมีธุระบะได้มาหันกันนะบะได้มากินห่วมตันหาบะหันวงวานคนแก่คนเฒ่า พี่น้องสถาตองกายนะบุญเฮาไหลบ่มองมนเศร้า ก่อนจะซอขอสวัสดีเจ้าแม่เขานั่งเศร้า รอฟัง น้องอปุยไฟกับพี่ไอตานาบุญเฮามาปะกินห่วมกันนะเพื่อพี่น้องกินห่วมตานหามได้กึดดาตานปล่อยหลวงแต่งสร้าง ขอให้เป็นสะพาน ข้ามตรงน้ำแม่ใหญ่ นี่ แหละนอ แหละนะ
เพิ่งเป็นหลานทุเจ้าแต่ลูก
หลานทุกเจ้ามันใหญ่ไอ้ตา
มันลวกนะกะ
ฟังกำเปิ่นเอามาบ่ได้ ไหนมอนกินข้าวตอนเข้ามานั่งปบอย่ายอมือนบมิรักสหายหน้าบุญสาวน้อยมาตีตองกายคุณปู่คุณยายปากันมานั่งคอ
เนี่ยเนี่ย
จวงปอตั้งใจฟัง งานเฮาบ่ฮือได้งอม นี่แหละนอ นั่น แหละนะ
เพิ่นว่าคนเฮาที่มาปะกันนี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นหน้าบุญและวาสนา
เจ้า
จ้างโซมีจ้าหลายเขายังไม่ได้มาอ่ะ
แต่เจ้าอู้ถูกใจเฮ้ย
ลอน วันที่เศร้าเอ็ดเดือนมกราละมนรัฐสถาเปิ้นได้เอาใจใส่ที่วัดตองกายนี่จะได้จัดงานใหญ่ต่างมายกมือไหวเอาบุญร่วมกัน จันพุทธสุกมาไม่ใช่ได้นะที่นี่นะ
นี่อย่างน่ะ
มันมีการนอดกะ
เอ อแต่เฮ้ยคนนักอย่างใด
เจ้าเฮ้ยวันที่เสาเอ็ดเดือนมกราละมนรัฐสถาเปิ้นได้เอาใจใส่ที่วัดตองกายจะได้จัดงานใหญ่ตั้งมายกมือไว้ตั้งใจมาเอาบุญวันนี้มีงานกับว่ากับวัดฝูงเทวทัตตึงบอกเฮอได้แม่สุนสถาตองกายได้กึดสร้างกองบุญไผ่แม่ก่อนแม่ลูนเพื่อได้บุญล้อนลอน
ไล่ตานี่มาเมื่อใดนั่น
เออไอ้แม่เจ้าเหรอเพื่อนกะ
เออมาไต
มากินข้าวไว้สองคาบล่ะโอ้โห
โอ้
ไว้บ้านไปสองคาบล่ะวันฮู้ก็จะมาอยู่นะ
อยู่ มาเนี่ยหยัง
มาเนี่ยมากินข้าวเนี่ย
โอ้เนี่ยไปเลย
แล้วจะจวนเอาแม่แขนโก
เฮ้ย มาแตะมาว่าแต่
ลานาปอง คือน้องละก้อยแปง
อย่างนะไอ้อย่างไปตีนเป็นมือใส่กันเนี่ยอย่างว่ามาดีๆอ๋อแปลงใจ
ใจ ดี
ใจยะดีที่สี่ใส่เสาวังวันพญาเจ้าจ้างจะนั่งเต้นคำเหลืองกับสู่เข้าบ้านกับสู่เข้าเมืองเสียหน้าเนืองได้สนั่นตัวห้องวันนี้จ้างโซเป็นหลว เป็นหลายมาตีตองกายเป็นหน้าบุญล้อนลอ
เนี่ยเนี่ย หน้าบุญเฮาหลาย
เอมและน้อง
กินข้าวตอนกับปากานาแม่นั่งผมจะยกที่ต่ำเอาแม่ตามมาที่สูงมาโซวันนี้นะว่าเป็นแน่บุญต้องขอขอบคุณนะกับพี่น้องหนุ่มเท่าอำเภอหางดงตำบลหนองควายถึงหญิงและใจพ่องแม่ควายแม่เจ้า กู้ที่ส่งปุยไฟน้องเน่ามาโซกับเบ่าเท่าจานตา
จะว่าเท่ากับว่าเท่าตัวก็รออะละในตาเนอะ
จะโซวันนี้ปากหมาเฮ้ย
ว้ายปากหวานโอ้ย
บอกกองจะมาพามาปกถ้าไหนเป็นนกลายจะพกใส่ตังตำบลห่างดงจัดการจัดงาน หมู่เฮาเอากันนี่ มีงานนะปอยใหญ่ปอยหลวงมันถึงสมเปิ้งกวนเมื่อมีงานครั้งนี้ อำเภอหางดงตำบลหนองควาย เลยเนาะ
มีการมีงานซ้ำจัดงานใหญ่เปิดเอาใจใส่เป็นหลวงเป็นลายคณะศรัทธาและพี่น้องตองกายอยู่ที่ไหนไผก็มาช่วยบ่าว่าคุณปู่บ่าว่าคุณลุงมาช่วยพยุงไผก็หันโดยตั้งหามแม่ครัวได้ล้างป่าล้างถ้วยช่วยตึงบานเปิ้นป่า
เอา
เทา
มาช่วยมาเจ้าว่าช่วย วันเดียวนะ
เจ้า
เตรียมงานกันเป็นหลายเดือน
น่ากะบ้านเฮาช่วยว่าช่วยวัดปีหลายน้องนักช่วยสนับสนุนมาตองกายบ้านเมืองเมืองบุญนะขอขอบคุณแห่คนแก่คนเฮา ห้องก็มาเจ้าบางรายก็มาควายห้องมากินข้าวง่ายอย่างอ้ายนี่มาเจ้า
ไว้บ้านไปสองคาบแล้วล่ะ
จิม อะไรน้อง
จะขอสวัสดีกับท่านที่เคารพผู้ที่มียศและมีเกียรติตั้งหลายถึงบอกว่าละแม่ยิงป่อใจเต้าขุนนุ่นในถึงนุ่มมาถึงเข้าตั้งแสมโตอยู่โดยล่อยังแคมปุยไฟคนเงมนี่ก่อนน้องเน่าขอสวัสดีกับตึงอนุมาตึงเท่าที่ได้มารวมนายงาน วันพุธได้มาฟังลิเก มาพ่อลิเก
โอ้ เออแต่กันเนาะไอ้มากับน้องเนอะ
จะขอสวัสดีกับท่านที่เคารพผู้ที่มียศกับคนฟังลุ่มหามยามเมื่อวัดเฮาจะมีแกนมีงานสวัสดีคนฟังและศิษย์แซวเจ้าบ้านขับหมู่ขับหมวดดึงตำรวจทหารข้าราชการทุกระดับทุกจา ลวดสวัสดีปีใหม่ด้วยเนอย่างเข้ามาเสาเอ็ดวันละ
ขอสวัสดีว่าตันตีเคารพและตันตีมียศและมีเกียรติตั้งหลายมาพร้อมใจกันเต้าคนคนนายคุณปู่คุณยายมานั่งฟังตั้ หน้า จังโซเฮามาจัดกายย่อถวายเปิดหูต่ำจ้าไว้ตั้งคนโป ไว้ตั้งคนป้าไว้ตั้งคนหน้าหญิงจ้า
ช่างโซไม่ยิงวันนี้ซื้อนาฬิกาใหม่แม่
ไง
ใครอวดนาฬิกามานะกัน
ธรรมดาไว้ตึงเจ้าปี้เจ้าน้องไว้เปื่อนป้องไว้กู้กะลามาซอตัดเจ้าบ่ได้ตั้งตายไอตา
ยอด
ก็ว่าหาก็ว่าลืมกินข้าว
โอ้โห อ่า
ไว้ตึงมนละศรัทธาตั้งใจปามานั่งย้ายแต่เจ้า
อ่ะอยู่ใกล้อยู่ไกลมานั่งเก้าอี้ทางด้านหน้าเลยครับเนอะ